สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกมกบเล่นวอลเล่
เอ๊ะ กบเล่นบอลได้ยังไง
แต่ทีเนี้ยตัว sprite มันเยอะมาก เราก็เลยเลือกมาอันเดียวเพราะ ว่า มันจะเยอะเกินไป แต่ทีนี้เราจะลองมาเริ่มลาก ตัวจากฝั่งนี้ทีละอันทีละอัน อย่างครั้งที่แล้วเราก๊อปแล้วเราก็มาฉีกฉีก
ก๊อปก๊อปคืออะไรอ่ะ
ก๊อปก็คือคัดลอกอะนะ
ค่ะ
ทำให้มันเหมือนเดิม แต่ทีนี้เราจะเลือก มาจากฝั่งนี้ทีละอันทีละอันนะ อ่ะน้องทำเป็นคนทำนะ เริ่ม หาก่อนตัวแรกเวน
สี ส้ม
อ่า ส้ม control ส้มตรงนี้ คลิกเข้าไป ปึ้ง อ่าหาเวน น่าจะอยู่ข้างบน คลิก แล้วลากขึ้นมาข้างบนหน่อย อ่านี่นี่เจอละ อันนี้นี่นี่ อ่าคลิกนี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อืม
เฮ้ย
อืม ไปรูปมือก่อนลูก มาที่ตรงนี้
เดี๋ยว
นี่ นี่นี่
ก็ ก็มา ชนอ่ะ
อ่าอ่ามาพ่อช่วย มันชนใช่ไหม อ่าเนี่ย อ่ะ ลากมาที่ตรงนี้ มือกด แล้วก็ลากไปวาง โป๊ะปล่อย โอเค ต่อไป go to
หนูทำเองค่ะ
โอเค go to คลิก
โอเค น่าจะ เอง
G O
G O เหรอโอเค
อืม ใช่ไหมน่าจะอยู่ข้างล่าง
ล่างเหรอ ฮะ
นะพอช่วย คือ อ่าปล่อยไหนละ go to ลากไปต่อ โป๊ะ ทีนี้เปลี่ยนไส้ใน กดตรงนี้ กดตรงไส้ใน คำว่า front F R O T กดคลิก คลิกหนึ่งทีอ่าแล้วเราเลือก back ให้มันเหมือนกับฝั่งนู้น B A C K เอาใหม่เอาใหม่เลือกใหม่ กด front เลือก B A C K ข้างล่าง ติ๊กถูกไป คลิก อ่าทีนี้เหมือนละ โอเคต่อไป set to น่าจะสี
ฟ้านี่นาฉัน
อ่า ลองกดดูพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี้เหรอ เออ น่า
อ่า นี่ set to จะละ set to y นี่ นี่ไป ลากเลย
เออ
ลากขึ้นไป วาง ปึ้ง ต่อไป set to x นี่ลูก
ศูนย์เหรอ
นี่นี่อ่า ใช่ใช่ นี่วางไป ปึ้ง ต่อไป อ่า control set จะ control
นี้
อ่า ลองดูสิ อ่า
น่าจะ
น่าจะข้างบน เหลืองเหลือง กดเหลืองดิ
นี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นมัน นี่กดเหลือง หาคำว่า set โอ้ยไม่ค่อยสบายแล้วลูก ตึ๊ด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 
เร็วเร็ว
อ่าเดี๋ยวพ่อหาก็เดี๋ยวอยู่นี่วะ ปึ๊บอ่ะอยู่นี่ กดไป ลาก ไปต่อทางนู้น วางปึ้ง แล้วคลิกข้างในก่อน คลิกข้างในนี้ คลิกข้างในอ่า ตึง เลือก sign
ซ้ายแบบ
S I N E นี่ sign value อ่าโอเค
นี้เหรอ
กดคลิก อ่า ต่อไปสีส้มนี่ อันนี้เนี่ย
ส้ม ส้ม
ส้ม control
ข้างล่างไหม
ใช่ กดคลิก
ข้างล่างนี้นะ
เอ๊ะ อันนี้ ส้มนี้ก่อน forever
เทฟ้า
นี่ F O R อ่า ขอร้อนหน่อยนึง อ่า วาง เอามาส้มข้างล่าง กดคลิก แล้วก็เชน นี่
เออน่า
อ่า
จะ สี่แล้วเปล่า
อ่า เนี่ยแหละ เชน
เออแต่มันเป็น
เออเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนไง หนีบไปก่อนหนีบไปวางก่อน ปึ้ง
เฮ้
อ่า คลิกข้างในก่อน Sin value นี่ S I N E คลิกไปปึ่ง แล้วก็เปลี่ยนข้างหลังเป็น C คลิกคลิก แล้วพิมพ์เลขสี่ โอเค ใช้ได้ ต่อไป สี เลือกสีฟ้า คลิกเลย motion อ่า set to set y to นี่ set y to นี่ไป นี่ลูก set y to นี่ไปวาง
นี่เหรอ
อ่า ลากไปวางเลย กระดึบกระดึบกระดึบ โอเค ปึ่ง ทีนี้สีเขียวก่อนเลย อ่า สีเขียว สีเขียวมา สีเขียวกลมๆ บวกก่อน มาวางข้างล่างก่อนหนึ่งอัน อ่ะ บวก บวกนี้ นี่ มาวางตรงนี้ก่อนเดี๋ยวงง มันหลายชั้น เดี๋ยวมาวางก่อน ต่อไปตัวคูณ ตัวนี้ นี่ตัวคูณ นี่ นี่ไปวาง โอเค แล้วก็ off
อ่า
off เนี่ยเนี่ยปึ๊บ นี่ off off เดี๋ยวก่อนนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ขอดูก่อนนะ off นี่นี่นี่ off นี่ไป วางก่อน
ฮะ
โอเค แล้วก็ อันนี้ น่าจะอันนี้ sign variable นี่ นี่ มาวางก่อน วางในนี้เลย ปึ้ง โอเค แล้วก็เปลี่ยนข้างใน A B S เนี่ย เป็น sign ก่อน คลิก แล้วก็ sign S I N
ไอ เอ
นี่ S I N คลิก โอเค และอันนี้เข้าไปตัวคูณ ยกช่องนี้
อันนี้เหรอ
อ่า ไม่ใช่
อันนี้
แต่พอหนีบอันนี้ อันนี้คือบวก อันนี้คือคูณ หนีบอันนี้ หนีบทั้งหมดเลย อ่า ไปใส่ช่องแรกของตัวคูณ อ่า โอเค แล้วเอาลงมา โอเคนะ
เอ
และหนีบทั้งหมดเลย ไปใส่ในช่องแรกของตัวบวก มันไปหมดไหมอ่าไม่ไปหมดปล่อยอ่า ต้องหนีบประมาณตรงนี้ อ่าใส่ช่องแรก ค่อยๆ อ่าหนีบไหม ใส่ช่องแรกอ่าแล้วปล่อยเลยเป็นสีขาวแล้วปล่อยเลย อ่า เสร็จแล้วอันนี้ก็พิมพ์ สี่ กดเลขสี่ อ่าอันนี้กดคลิกเดี๋ยวเพิ่งต้องกดคลิกๆก่อน ลบ เครื่องหมายลบนี่ ลบสี่สิบห้า โอเค แล้วก็หนีบทั้งหมด ไปใส่ในช่องวงกลม เออเออเก่งมากหนีบเข้าไป เข้าไปช่องวงกลม
สีฟ้า
เฮ้ย <laughs> มันมาช่องไหนวะเอาไว้เอาไว้ อ่านี่ปล่อยปึ้งโอเค เก่งมากทำได้แล้ว
แล้วทีนี้
อ่าทีนี้ วันนี้เอาแค่นี้ทีนี้เราก็ลองเล่นเกมครั้งสุดท้ายนะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะ กระโดดเลยลูก เอ้ยหนึ่งศูนย์ เออมันต้องอย่างนั้น เอ้ยไม่โดนสอง เออสองหนึ่งแล้วสองหนึ่งแล้ว กระโดด <laughs> สามหนึ่งแล้ว เออ เข้ามาใกล้ๆลูกเข้ามาใกล้ๆกระโดด <laughs> เก่งแล้วเว้ย
อุเล่อุเล่ อุเล่
อืมหุเล่หุเล่เลยเหรอ กระโดดกระโดด เออ ฉันไม่ยอมแพ้เธอหรอกอ้าวหกสองแล้ว หกสามแล้ว เข้ามาใกล้ๆหน่อย กระโดดเลยกระโดดเลย เอ้ยหกสี่หกสี่ เข้ามาใกล้ๆสิลูกเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้กระโดดเลยกระโดด เข้ามาใกล้อีกกระโดด สี่เจ็ดแล้วฉันจะไม่ยอมแพ้หรอก โอ้ย ลูกชนะแหละลูก เป็นไงสนุกไหม โอเค โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายก่อน
ไปครับไปเลย
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
ฝากกดทำทำทำนะคะ